เนื้องอกที่ left atrium ขนาดเจ็ดเซนน่ะ
แสดงว่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่ เดี๋ยวต้องฉีดสีเส้นเลือดหัวใจ เตรียมผ่าตัดนะ
คุณหมอคะคุณหมอผอเกิดเรื่องแล้วค่ะ
พี่สายาเป็นไรปิ๋ม
คุณหมอรีบไปดูเถอะค่ะที่ห้องผอค่ะเชิญทางนี้ค่ะ คุณหมอคะเร็วค่ะคุณหมอทางนี้เร็วค่ะ
พี่สายันพี่สายันพี่สายันครับ
อาจารย์เพน อาจารย์เพน อาจารย์เพนคะ มีชีพจรอยู่ มีใครอยู่ข้างนอกไหม
อาจารย์เพนเป็นอะไรคะ
เป็นลมหมดสติค่ะโทรเรียกยาเคสให้หน่อย
อี อาร์ ใช่ไหมคะ อาจารย์เพนหมดสติที่ห้อง โอ พี ดี ค่ะ ขอทีมช่วยเหลือด่วนค่ะ
ฝน
พี่สายันครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย
สบาย
สบายค่ะคุณหมอ
เอออย่าโกรธกันเลยนะล้อเลียนนิดหน่อย
เราคิดกันเลยค่ะ
เป่าให้ดับสิ เออ เก่งมาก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 
ขอบคุณคุณหมอการมากนะคะ ที่มาช่วยรักษาคนไข้ของพวกเราค่ะ
อืม
ครับ แต่วันนี้ไอเดียใครครับเนี่ย
นี่เลยค่ะ
โอ้
ผอเลยค่ะ
ย
ก็พยาบาลเขาเห็นว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันคุณก็ไปแล้วอ่ะ ก็เลยอยากจะขอบคุณคุณไง
ใช
แต่ถ้าขอบคุณแบบธรรมดาเนี่ย
่
โลกก็ไม่จำนะ แล้วคุณเองก็ไม่จำด้วยใช่ไหมล่ะ
โอ้ยผมเกือบไม่ได้อยู่จำแล้วนะครับ เป็นยังไงก็ขอบคุณนะครับ
เวลาผ่านไปเร็วๆนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวเองจะครบปีแล้ว
นี่ ไม่ต้องดราม่านะ ถ้าคิดถึงกันน่ะก็วิดีโอคอลหากันเดี๋ยวนี้ง่ายมากฮะผมว่าตอนเนี้ยกินเค้กกันดีกว่า
คุณหมอปิมปิมจองสตรอเบอรี่ทีนี้
โอ้เอาเลยเอาเลยห้ยิบเลยหยิบเลยผมว่าหยิบกันเลยดีกว่าอ่ะมามาเดี๋ยวผมป้อน
โอ เออผมผมจองชิ้นใหญ่ก่อนเลยนะ
อาจารย์เพนจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าคงไม่ใช่เรื่องอะไรที่ซีเรียสนะ
โอ้ย พลอยว่าไง
การตั้งใจฟังนะ ไม่ต้องตกใจ
อะไรอ่ะ
คือแม่นายเป็นลมหมดสติไป ตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินอะ
แม่เป็นไรอ่ะพลอย
ตอนนี้กำลัง work up หาสาเหตุอยู่ แต่นายใจเย็นๆนะ ตอนนี้อาจารย์เจี๊ยบเข้ามาดูแลแล้ว ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดี๋ยวฉันรีบโทรบอกด่วนเลย
พลอย ฝากดูแม่ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะรีบกลับไป
ได้
แม่ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่เป็นไรได้ยังไงแม่แม่วูบหมดสติไปเลยนะ
เอานะ ตอนนี้แม่ก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว มีเพื่อนหมอเก่งๆเยอะแยะเลย หมอเจี๊ยบ หมอเทพชัย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อืม แต่เดี๋ยวผมจะบินกลับไปเลยนะผมขอที่นี่ไว้ละ
จริงๆ กลับตามกำหนดเดิมก็ได้ ไม่ต้องรีบหรอก
เออแม่ให้ผมกลับเถอะนะนะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นการกลับไปทำงานเถอะ ถ้ามันจะเป็นวันสุดท้าย จะได้มี เวลาบอกลาเพื่อนร่วมงาน
ครับ
โอเค บายจ้ะ ผลตรวจออกแล้วเหรอ บอกมาเถอะ ฉันพอจะรู้ตัว
มันใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าดวงจันทร์หรือเปล่า
ก็น้องๆดวงจันทร์ ถ้าหัวใจเธอขนาดเท่ากับโลก เนื้องอกที่ left atrium ขนาดเจ็ดเซนน่ะ
แสดงว่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่ เดี๋ยวต้องฉีดสีเส้นเลือดหัวใจ เตรียมผ่าตัดนะ